กลบางกลนี่แม่งเหนื่อยมากนะเวลาจะเล่นเนี่ยโอ้โหต้องฝึกแทบเป็นแทบตาย เพื่อซีนซีนเดียวกลบางกลแม่งฝึกมาหลายปีอ่ะ คนดูไม่เห็นเอฟเฟกต์เลยผมอธิบายเป็นการโกงไพ่แล้วกันนะคนบางคนแม่งฝึกกลเนี้ย ไอเชี่ยแม่งเจ็ดดอกจิก มาอยู่ใบที่สองคนบางคนฝึกงี้นะ ฝึกแม่งฝึกหลายปีนะเนี่ย เจ็ดดอกจิก อันเนี้ยฝึกหลายปีนะทางโกงไพ่นะโกงไพ่เขาใช้กันนะ นี่นะครับแจกแจกแจก เราเอาให้เราได้ไงคือเราจะ save เบอร์เจ็ดไว้สมมุติเราจะโกงไพ่อะ ใช่ไหมเออเนี่ยเราโยกให้ไปอยู่ขาไหนก็ได้เทคนิคนี้นะ ฝึกนานมากนี่ผมแค่ระดับสองนะมีหลายระดับนะใบสองนี่ต้องไปดูเฮียหลงแม่งสุดยอดเลยเฮียหลงแม่งสอนผมเลยท่าเนี้ยผมแม่งดูกับตานะ ดูในทีวีไม่สวยแม่งดูตาสดโคตรสวยเฮียแจกให้ดูหน่อยดิใบสองแม่งนั่งดูโอ้โหแม่งดูไม่ทัน สวย เก่งกว่าผมเยอะเทคนิคนี้นะฝึกเป็นปีแต่คนดูต้องไม่เห็นเอฟเฟกต์ถ้าคนดูดูแล้วโอ้โหแจกใบสองสวยมากมึงกระจอกแล้วเวลาแจกคนต้องไม่รู้สึกว่าเราแจก ที่ผมชอบนะผมชอบแบบนี้มากกว่า อ่า <laughs> อุ้ยตรงเป๊ะอ่ะ อันนี้พี่คัมพีร์ เอาพี่เนี่ยพี่บอกเบอร์ไพ่อะไรก็ได้มาใบหนึ่งพี่ลองบอกผมมาดิเบอร์อะไรก็ได้ดอกอะไรก็ได้พี่บอกผมมาใบหนึ่ง หกโพดำพี่ฟังผมนะ ตะกี้พี่เห็นผมแจกไพ่ใบที่สองนะ พี่รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่ง ไปเล่นมายากลแม่งเอานักมายากลไปเล่นโกงไพ่ป๊อกเด้งนี่แม่งแดกหมดถูกไหม ผมจะบอกพี่อย่างนี้ครับ ไอ้เรื่องการโกงไพ่อะไรพวกเนี้ยนะ มันฝึกกันได้ มันฝึกกันได้เพราะมันเป็น skill มือนึกออกไหมพี่ แรกๆพี่ก็แจกช้าหน่อย พี่ซ้อมบ่อยๆพี่ก็ไวขึ้น ไวขึ้นเนียนขึ้น แต่ผมจะบอกงี้นะ ระดับคนที่แม่งเป็นโคตรเซียนจริงๆเนี่ยนะ พี่คิดย้อนไปถึง เกาจิ้งอ่ะ พี่ย้อนย้อนคิดไปถึงเกาจิ้งนะ เกาจิ้งนี่มีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งพี่เคยเห็นในหนังไหม ที่มันเอาไพ่ขึ้นมาแล้วมันกรีดปลึ๊ดแล้วแม่งมันรู้เลยว่าใบไหนเป็นเบอร์อะไรใบไหนอยู่ตรงไหนแม่งรู้หมดเลย นั่นคือหนัง ถามว่ามันทำจริงได้ไหมมันทำไม่ได้หรอกแต่ผมจะบอกว่าวิชานั้นอะ ในอดีตมีจริงนะ จริงแม่งเอาไพ่มาสับสับสับเนี่ย แม่งกรีดปรึ๊ดขึ้นมาเนี่ยแม่งรู้เลยว่า ใบไหนอยู่ตรงไหนมันจะส่วนใหญ่เล่นมันจะหาเบอร์ A กันไงแต่ในความเป็นจริงเราต้องจำเสียงได้ทุกใบเบอร์ A โพดำทำไมคนจำลายมันเยอะกว่าเพื่อนนึกออกว่า น้ำหนักของไพ่นี่มันเสียงไม่ดังปึ๊ดมันจะดังแน่นกว่าเพื่อนแต่พี่เอาเบอร์หกโพดำใช่ไหมเสียงจะออกแน่นๆแล้วโป่งกลางๆเราต้องฟังว่าไอเสียงนั้นแม่งอยู่ใบไหนหกโพดำนะ ผมผมไม่ค่อยเก่งนะปกตินี่เขาต้องรู้เลยนะผมไม่ค่อยเก่ง ผมว่ามัน ผมว่า ผมว่ามันอยู่ ไม่ได้อยู่แถวบนๆน่ะผมว่ามันอยู่ลึกๆเลยมันอยู่ลึกๆเลยเกินครึ่งอ่ะหกโพดำนะ ขออีกทีหนึ่งนะ ไม่เกินใบที่สี่สิบ ไม่ต่ำกว่าครึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบหกใบอ่ะไม่เกินใบที่สี่สิบหกโพดำนะ โอ้ ใบที่สามสิบห้า จริงๆถูกนี่กราบงามๆเลยจริงๆผมฟังเสียงปึ๊ดเนี่ยผมรู้เลยหกโพดำแม่งอยู่ใบที่สามสิบห้า ต้องพิสูจน์ จับแจกไม่ได้เดี๋ยวแม่งหาว่าใบสองอีกทีละใบเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบอาอาอันนี้ผมให้ความรู้อีกอย่างหนึ่งไหนๆก็มาสายการโกงไพ่ละเวลาคนโกงไพ่นี่อยากให้เขานับไพ่แบบนี้ แม่งจุ๊บจับจุ๊บจับได้นะสามสิบห้านะ ให้เขาสเปซไพ่แบบนี้และให้เขาใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวนับ อันนี้สิบแล้วนะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแบบนี้แฟร์ไหม สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ สามสิบห้า เบอร์อะไรนะ เจ็ดดอกจิกป่ะ อ๋อหกโพดำเหรอ หกโพดำ ไพ่ทั้งสำรับไม่ได้มีแต่หกโพดำนะเว้ยอันนี้ใช้ไพ่อะไรเล่นก็ได้ ไง นี่โคตรเซียนต้องฟังเสียงแล้วนี่ไปเจอโคตรเซียนแม่งถามเลยเฮ้ยมึงเอาไพ่มาสับสับสับกรีดแล้วมึงหาให้กูดิหกโพดำอยู่ใบที่เท่าไหร่นี่ผมยังไม่เทพมากนะผมต้องฟังสามทีฟังทีแรกผมจะรู้ว่าไม่น้อยกว่ากี่ใบ ฟังอีกทีนึงผมจะรู้ว่าไม่เกินกี่ใบ อ่ายังไงรู้ไหมยังไงรู้ไหมอ่าอันตะกี้มันอยู่ตำแหน่งแบบนี้ใช่ไหม ตอนแรกอ่ะตอนแรกถ้าพี่ไปสังเกตอ่ะถ้าพี่ไปกอเทปนะ อันนี้คือใบที่ห้าสิบสองใช่ไหมตอนผมฟังนี่ผมฟังแบบนี้นะผมจะกรีดตรงนี้เร็ว ตรงนี้ผมจะกรีดเร็วเลย ให้มันมาประมาณครึ่งหนึ่งนะ ไอ้ครึ่งหลังนี่ผมจะช้าเป็นพิเศษเพื่อที่ผมจะฟังว่าหกโพดำอยู่ครึ่งบนไหม เห็นไหมผมแรกๆเนี่ยผมไม่สนใจเลยผมฟังครึ่งเดียวเพราะผมฝึกได้แค่ยี่สิบหกใบผมฝึกทั้งสำรับไม่ได้ไอ้ครึ่งแรกนี่ผมไม่นับเลย เนี่ยพอมาถึงครึ่งหนึ่งผมจะอย่างนี้ เนี่ยผมรู้แล้วว่าไม่มีหกโพดำผมก็เลยบอกพี่ว่าหกโพดำมันอยู่ล่างๆทีนี้ผมผมไม่ฟังครึ่งบนละ ไอ้ทีที่สองเนี่ยมันอยู่ครึ่งล่างใช่ไหม ครึ่งล่างก็ยี่สิบหกใช่ไหม ตั้งแต่ยี่สิบหกถึงห้าสิบสองผมก็มานั่งฟังดูครึ่งหนึ่งก่อน อ่าผมฝึกตั้งแต่ใบที่สี่สิบอ่ะ ตั้งแต่สี่สิบถึงห้าสิบสองอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยผมฟังแล้วมันไม่มีอ่ะแล้วนี่ผมก็ปล่อยหลุดไปเลย ดังนั้นผมจะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้แม่งครึ่งล่างไม่มีเว้ยไอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ตรงเนี้ยผมจะกรีดช้าเลยผมจะฟังถึงประมาณใบที่สี่สิบ ผมจะรู้แล้วใบที่สี่สิบเนี่ยไม่มี แปลว่ามันอยู่ยี่สิบหกถึงถึงสามสิบเก้าอ่ะแล้วผมก็กรีดเร็วเลยไอ้ครั้งที่สามนี่แหละ ผมจะกรีดด้านล่างเร็วนะเพราะผมรู้ว่ามันไม่มีแล้วผมก็จะช้าตรงกลาง แล้วผมก็ปึ๊ดอย่างนี้แต่พี่จะดูยากหน่อยนะเพราะว่ามันจะมาอย่างนี้ อ่ามันจะใช้ทั้งหมดในการกรีดเนี่ยมันใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวินาที ไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้า วินาที นี่ เคยเห็นแต่โจเหวินฟ้าทำครับถ้าหูตึงนี่เล่นไม่ได้เลยนะ <laughs> เคยเห็นแต่โจเหวินฟ้าทำครับโจเหวินฟ้ายังทำได้แค่ในหนังพี่อันนี้ของจริงอันนี้ไม่ใช่ภาพยนตร์ อันนี้แม่งของจริง